สวัสดีครับ ผมอีสานพลัดถิ่นนะครับหนุ่มขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้อง มาชมสวนบักเขือเชอรี่นะครับอยู่อิสราเอลนะครับ ที่ผมเฮ็ดงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพี่น้อง งามครับพี่น้อง ไปเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งผมสิพาชมสวนเชอรี่ อยู่อิสราเอลนะครับหม้องที่ผมเฮ็ดงานอยู่นะครับ พี่น้อง พี่น้องโอ้งามครับครับพี่น้อง สวนบักเขือเชอรี่ของหมอนะครับ ปลูกไว้เอาพันธุ์ปลูกวิจัย พี่น้อง อย่างงามเลย หลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง อืม มันพี่ก็มี ครับพี่น้องอย่างงามเลยครับ โอ้เป็นตาสะออน นี่ของหมอเขาปลูกอยากเฮ็ดพันธุ์ปลูกเอาพันธุ์เอาหยังปลูกวิจัย งามๆเลยพี่น้อง วันนี้ทีมงานก็มาตัดครับ เบิ่งครับพี่น้อง งามพี่น้องเบิ่งสวยๆเลยพี่น้อง ผมพาไปเบิ่งทางพุ่น เบิ่งพี่น้องครับ บักเขือเชอรี่ครับงามๆเลยพี่น้อง ตะสวรรค์ครับพี่น้องเบิ่งโอ้ย สุดยอดเลยครับ ตะพวงใหญ่ๆพี่น้อง งามครับครับ อันนี้เป็นพันธุ์พันธุ์กลม น้อยๆเชอรี่กลม มันมีหลากหลายสายพันธุ์เลยพี่น้องมีพาเบิ่ง ชม ครับ นี่ก็พันธุ์กลมเหมือนกันพี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง อืมหมู่นี้เป็นเป็น เชอรี่กันครับนี่แต่ว่าเป็นเป็นหน่วยยาวพี่น้อง อืม นี่คือของหมอหมอเขามาเซาทีนะครับปลูก เซาวิจัยนะปลูกเพื่อไว้ขยายพันธุ์ครับทดลอง พี่น้อง งามครับครับ แต่โซน หลากหลายสายพันธุ์ นี่เลยพี่น้อง นี่คือพันธุ์สีเหลืองครับ งามครับพี่น้อง นี่เป็นสีส้มครับสีส้มหลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง ปลูกปลูกวิจัยครับปลูกเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดหยังของหมอ งามๆเลยพี่น้อง สวัสดีครับ อยู่อิสราเอลนี่พี่น้อง ครับเบิ่งเอาเลยครับ ผมก็ขอจบคลิปส่ำนี้แหละครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากติดตามกดแชร์ผมนำเด้อพี่น้อง เพื่อ ผมจะได้ มีกำลังใจนะครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณครับ